ถอยไปอีก เอาแม่เพ็ญแม่เพ็ญนี่แม่เพ็ญน่ารัก แม่เพ็ญนะ แม่เพ็ญกันนะ สวยแม่เพ็ญสวยทุกวันอยู่แล้ว แม่เพ็ญออกกำลังกาย <laughs> โอ้ยนะคะ ลูกชายนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ โดนลุมนะคะ โดนแม่ห้อมล้อม ชาติเหนื่อยแค่ไหนก็ยิ้ม โอ้ยดูนั้นไม่อยู่แล้วไม่ได้กอด น่ารักอ่ะ ให้มีบ้านใหม่ไวๆ ให้ได้บ้านใหม่ อันนี้เดี๋ยวไปหาที่พักเต็มหมู่เนี่ยจะออกตังนอกคุณมีรีสอร์ทยังมากลับบ้านเตอเพราะว่าเจ้า โอ้ตัวเมืองก็เหรอ อ๋อ
ใกล้ๆกับวัดพระศรีอ่ะ
อืม
จากวัดพระศรีมา
เจ้าแล้วน้องลีโอก็จะกลับจะอย่า
ยัง น่าจะใกล้ๆกับสนามบิน
อ๋อ ใกล้ๆสนามบิน แต่วันผูกไปส่งน้อง